ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหนองช้างเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 393 หมู่ที่ 5 บ้านหนองแก่นทราย ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา มีเขตบริการ 2 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ 3 บ้านหนองช้าง และหมู่ 5 บ้านหนองแก่นทราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 84 คน โดยมีผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่ นางสาวเอ็มออนผลบุภพ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปิยวรรณกมลสาร ครูผู้รับผิดชอบโครงการ จากข้อมูลสถิติเกี่ยวกับคดียาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ในเขตพื้นที่ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ในรอบปีพุทธศักราช 2567 มีทั้งหมด 24 คดี แบ่งเป็นผู้เสพจำนวน 22 ราย และผู้ค้าจำนวน 2 ราย และยังแพร่ระบาดเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด โรงเรียนบ้านหนองช้างจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระทรวงศึกษาธิการ ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ควบคู่กับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า พัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มาตรการด้านการบริหารจัดการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการประชุมชี้แจงคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด มีการจัดกิจกรรมโครงงานป้องกันยาเสพติดและอบายมุข บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งสิ้นจำนวน 3 ห้องเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวที่ชนะเลิศเป็นประจำทุกเดือน และในทุกภาคเรียนมากกว่า 5 ครั้งขึ้นไป มีการดำเนินงานห้องเรียนปลอดภัยและแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยจัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยจัดประชุมวางแผนคณะครูเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จัดสภาพแวดล้อมโดยการติดป้ายปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ ยาเสพติดในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาททั้งหมด 7 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมครูพระ กิจกรรมครูแด กิจกรรมเดินทางไกลและเข้าค่ายพักแรม เป็นต้น มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหนองช้าง ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพในการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด ผลจากการคัดกรองนักเรียนในปีการศึกษา 2567 พบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองช้าง เป็นนักเรียนกลุ่มปลอด 100% และมีการรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดในระบบคาทัส และระบบนิสตา ภาคเรียนละ 1 ครั้ง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหนองช้างดำเนินการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขอำเภอสามชัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน โรงพยาบาลอำเภอสามชัย และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อบำบัดรักษา ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ดำเนินงานตามนโยบายและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการให้คำปรึกษา และให้เครือข่ายผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่นักเรียนมากขึ้น และคอยติดตามเป็นระยะ พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองช้าง ดำเนินการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียน ปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือและการกำกับดูแลจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามชัย มีการบันทึกรายงานผลการดำเนินงาน แก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ครบทั้ง 5 ขั้นตอน มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองช้าง ได้กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ มาตรการลงโทษ การสร้างขวัญและกำลังใจ มีแผนงานโครงการ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว มีบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัยจำนวน 3 โรงเรียน สาธารณสุขอำเภอสามชัย สถานีตำรวจภูธรอำเภอสามชัย โรงพยาบาลสามชัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจาน ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ระดับเพชร ของโรงเรียนบ้านหนองช้าง มีการขับเคลื่อนผลการดำเนินงานดังนี้ 1. มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองช้าง กับโรงเรียนในเครือข่าย 3 ระดับ ระหว่างผู้บริหารกับผู้บริหาร ครูกับครู และนักเรียนกับนักเรียน เรื่องการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ 1. โรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ 2. โรงเรียนหนองแซงวิทยา และ 3. โรงเรียนบ้านหนองกุงกลาง 2. มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองช้าง ร่วมกับภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. ครูผู้สอนและนักเรียนทั้ง 3 โรงเรียนเข้าเยี่ยมชมห้องศูนย์การเรียนรู้ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงหลักการดำเนินงาน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ผ่านมาของแต่ละโรงเรียน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนต่อไป จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การพัฒนานวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับโรงเรียนในเครือข่าย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองช้าง ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัย รอบที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 และระดับประถมศึกษารอบที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลโรงเรียนดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ภาคอีสาน รางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป ณ วันนี้ ผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนบ้านหนองช้าง ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นทั้งคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป